พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวความว่า พระท่านนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเวียงจันทร์ ในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานประเทศมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลาวประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดระยะเวลากว่า7 ทศวรรษประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ดำเนินความสัมพันธ์ฉันมิตรมาอย่างแน่นแฟ้นด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันเสมอมา อีกทั้งบุคคลสำคัญและประชาชนทั้งสองฝ่ายก็มีน้ำใจไมตรีไปมาเยี่ยมเยียนกันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธภาพอันใกล้ชิดดังกล่าวจะยังคงพัฒนาก้าวหน้าสืบไป ทั้งมีส่วนสำคัญที่จะสร้างเสริมความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอาทิด้านวัฒนธรรมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้เข้มแข็งและเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว